วันนี้มาสุขกับการกินที่ Dookki Korean Topokki Buffet มาครั้งแรกเลยค่ะ ตื่นเต้นมากสาขาที่มาวันนี้คือสาขาเซ็นทรัลพระราม 3 มาตั้งแต่ห้างเปิดเลยค่ะ มาถึงพนักงานบริการดีมากพาเราไปนั่งที่โต๊ะ ที่โต๊ะก็จะมีภาชนะหลากหลายแล้วกินยังไงเนี่ย มีคำแนะนำอุปกรณ์บอกเหมือนรู้ใจว่าเราต้องงงแน่ๆไลน์บุฟเฟ่เขาจะอยู่ตรงกลางร้านนะคะ เป็นบุฟเฟ่แบบ DIY แล้วแต่เราจะตักอะไรมาผสมอะไรตามสะดวกเลย คิมบับก็มีน่ากินจัง หยิบตักกันตามชอบมากี่รอบก็ได้ ของทอดสไตล์เกาหลีก็เยอะมาก ไก่ทอดสไตล์เกาหลีน่ากินสุดๆ อยู่ที่ร้านนี้นะคะ feel เหมือนเรากินบุฟเฟ่ต์อยู่ที่เกาหลีเหมือนในซีรีส์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ มาม่าเกาหลีมีให้เลือกเยอะมาก อันนี้เป็นจับแชร์ผัดวุ้นเส้นสไตล์เกาหลีแล้วก็มันหวานอร่อยมากๆ บุฟเฟ่ที่นี่จะให้เวลาเรากินอยู่ที่1 ชั่วโมงครึ่ง ราคาต่อหัวจะอยู่ที่ 329 บาทเน็ต ราคานี้คือรวมเครื่องดื่มแล้วนะคะ แล้วไม่มี service charge ด้วย บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ได้ feel เกาหลีอิ่มอร่อยมีความสุข อาหารของเขาก็หลากหลาย ทำให้ช่วงเวลาที่เรากินอยู่เนี่ย enjoy สุดๆ กินอิ่มแล้วอยากตบท้ายด้วยผลไม้เขาก็มีผลไม้ให้ด้วยนะคะ แล้วร้านก็จัดตกแต่งดูดีนะคะ โต๊ะก็มีหลายแบบให้เลือกมาคนเดียวมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นกลุ่ม ไม่แปลกใจเลยที่ร้าน dookki เป็นบุฟเฟ่ต์ต๊อกโบกิอันดับหนึ่งในเกาหลี ตอนนี้ที่เมืองไทยก็มีหลายสาขานะคะ มาสุขกับการกินกันค่ะ dookki Korean Topokki Buffet